จะไม่ให้กินข้าวเลยนะ
อ่ะสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์นิดนึง
มา โรคโรคที่บอกเรียกว่าเป็นลมอัมพาตเรียกสโตรกเนี่ย มันคือเลือดอุดในสมองหรือเลือดแตกในสมอง คนเข้าใจว่าเป็นเพราะ หลอดเลือดมีคนเข้าใจว่าเป็นเพราะคอเลสเตอรอลสูงแล้วไปอุดนั้นมีปัญหาหรือมีปัญหาแต่ความจริงนั่นคือปลายเหตุมากๆต้นเหตุมันเกิดจากที่ต่อมเหลืองรอบคอเราอักเสบมันร้อนก่อน ข้างคอหนึ่งข้างนี้ทั้งซีกมีต่อมเหลืองประมาณแปดสิบเม็ดได้พอมันร้อนมันอักเสบเนื่องจากมันแสลงหมูซะเป็นส่วนใหญ่แต่สีเท้าก็แสลงหลอดเลือดซึ่งเป็นง่ามอยู่นี่หลอดเลือดแดงสอนก็เลยอักเสบตาม พออักเสบตามปุ๊บเนี่ยโดยทั่วไปไอ้หลอดเลือดฝั่งที่ไปคอเนี่ยจะเป็นหลอดเลือดที่อักเสบก่อนเพราะมันอยู่ใกล้ต่อมเหลืองเม็ดใหญ่สุด ต่อมเหลืองเม็ดนี้ชื่อ jugulodigastric gland เป็นหลอดเลือดที่อักเสบบ่อยที่สุด อ๋อใช่เลยอันนี้เลย เสร็จแล้วพออักเสบปุ๊บไขมันก็ไปพอกอยู่ข้างในพอพอกไปพอกมากลายเป็นว่ามันเป็นรอยคอดพอเป็นรอยคอดเลือดก็พอเลือดเลือดไหลด้วยแรงดันสูงหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรปรอทเนี่ยมันก็กระแสน้ำวนมันกระแสน้ำวนแล้วลิ่มก็เกิดง่ายพอลิ่มเกิดปุ๊บมันเข้าไปอุดข้างใน อุดในสมองข้างใน ก่อนที่จะอุดเนี่ยมันอักเสบอยู่ประมาณสักเป็นห้าปีสิบปี กว่ามันจะแคบตีบหรือขนาดที่จะเกิดลิ่มแล้วอุดได้ ระหว่างนี้ เลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็จะน้อยลงแต่เลือดที่มาจากหัวใจมันยังมันยังมันยังปั๊มมาเท่าเดิมเพราะสาขานี้ไปน้อยๆมันก็มาสาขานี้แทนคนฝรั่งคนที่เป็นโรคนี้ก็เลยเป็นหน้าแดงหน้าเป็นสีชมพูเลย เราเห็นพวกฝรั่งหน้าแดงหน้าสีชมพูกันไหม นี่คือสัญญาณเพราะว่าอีกประมาณห้าปีถึงสิบปียังไงคุณก็เลือดแตกในสมองเลือดตีบในสมองแน่นอน
โอ้ย
อื
อันนี้ต้องส่งให้เฮียเลยนะเพราะเฮียหน้าเนี่ย
ม อืม
คนที่หน้าแดงบอกเลยครับไม่ใช่เลือดฝาดดีนะครับนั่นคือเลือดกำลังจะคั่ง เลือดเลือดเลือดมาทางหน้ามากเกินแต่ไปสมองน้อยลง
อืม
ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือเป็นสัญญาณที่ฟ้องว่านี้กำลังจะได้เรื่องเลยนะตอนนี้
ทำยังไง
ถ้าหน้าแดงบ่อยๆ
แล้วแล้วแก้วิธีแก้ยังไงครับ
ก็ทำต่อมเหลืองตรงนี้ให้เย็นสิครับ
ก็ต้อง
ประคบเย็นนะฮะ
ประคบเย็นสิครับทำให้เขาเย็นหลอดเลือดจะได้หายอักเสบ ต่อไปลิ่มก็จะไม่เกิดความดันโลหิตก็อย่าก็ป้องกันอย่าให้สูงอย่าให้มีไขมันสูงจะได้ไม่เกิดลิ่มแล้วหลอดเลือดก็ไม่อักเสบเพราะฉะนั้นเราก็สามารถลบลบตรงนี้ได้
ก็หยุดทานอาหารเนื้อสัตว์ทั้งหมดงดไข่
ชัวร์ที่สุด ห้ามทาน
แล้วประคบเย็นใช่ประคบเย็น
ถ้าถ้าประคบเย็นแต่ยังทานพวกคอเลสเตอรอลเนื้อสัตว์อยู่มันก็
อืมก็ยังดีกว่าไม่ประคบ
อืม
ยังดีกว่าไม่ประคบ แต่ถ้าตั้งใจอยากจะหายอยู่แล้วเรื่องอะไรต้องไปทานอีกนะ
นั่นแหละสิ
เพราะนี่มันบอกมันบอกสัญญาณบอกมาล่วงหน้าห้าถึงสิบปีมันบอกล่วงหน้าเนี่ย
อืม
ถ้าใครไม่ทำก็ก็เชิญรับวิบากกรรมเอาเอง เพราะโรคนี้เวลารักษารักษาปลายเหตุนะไปรักษาในสมองแต่ต้นตอคือตรงนี้ พอตรงนี้หายเดี๋ยวไปขึ้นฝั่งเดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวไปขึ้นที่หัวใจบ้างมันก็ขึ้นได้ขึ้นได้ทั่วหมด เพราะโรคมันเหมือนกันหมดก็คือต่อมน้ำเหลืองมันมีปัญหา เพราะโรคเหล่านี้แท้จริงแล้วคือโรคของโรคของต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
สาธุค่ะอาจารย์ขอบพระคุณ
ดีมากอาจารย์
แล้ว
สุดยอด
ค่ะ
ผู้ชายจะเป็นทางด้านซ้ายหรือขวาหรือเป็นได้ทั้งหมดเลยทั้งซ้ายและขวา
เป็นได้สองข้าง
ซ้ายขวามีเส้นเลือดนี้ทั้งคู่เลย
มีครับมี แต่แต่แต่ข้างนี้จะใหญ่กว่าข้างซ้ายจะใหญ่กว่า ดูทั่วไปข้างซ้ายใหญ่
ซ้ายมือซ้ายมือของตัวเราเนี่ย
อืม